สามเณรน้อยเดินธุดงค์ ผจญดงช้างและดงเสือ เมื่อ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีที่แล้ว พื้นที่ต่างๆในต่างจังหวัด ยังเต็มไปด้วยป่าอันรกทึบและอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่านานาพันธุ์ ป่าอันรกทึบนั้นอาจจะดูน่ากลัวสำหรับชาวบ้านทั่วๆไป แต่สำหรับสงฆ์สาวกแห่งองค์สมเด็จพระจอมไตร บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ป่าไม้ขุนเขาลำเนาไพร คือสถานที่ฝึกปรือชั้นยอด ที่นักปฏิบัติแต่ละองค์แต่ละท่านต้องก้าวผ่านให้ได้ หากจะกล่าวว่าป่าเขาลำเนาไพร คือมหาวิทยาลัยแห่งมรรคผลนิพพานก็ไม่น่าจะผิดอะไร แน่นอนเมื่อกล่าวถึงป่าเขาลำเนาไพรแล้ว สิ่งหนึ่งที่ควรกล่าวถึงอีกก็คือ อันตรายต่างๆที่แฝงอยู่ในป่าเขาลำเนาไพรนั้น ไม่ว่าจะเป็นอันตรายที่เกิดจากสัตว์ร้าย เช่นช้างป่าเสือป่า หรืออสรพิษต่างๆเป็นต้น ตลอดถึงภูตผีปีศาจและอาถรรพ์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ท้าทายและวัดจิตวัดใจของนักปฏิบัติยิ่งนัก ในคราวครั้งนั้นณสถานที่ที่เรียกว่าริมฝั่งแม่น้ำโขง ได้ปรากฏร่างของสามเณรน้อยรูปหนึ่ง แบกกลดสะพายบาตรพรวดพราดออกมาจากป่าดง เดินมุ่งตรงไปหาชาวบ้านคนหนึ่ง ที่กำลังจะแจวเรือ เพื่อขออาศัยนั่งเรือข้ามไปยังฝั่งโขงอีกฟากหนึ่ง อันเป็นดินแดนแห่งประเทศลาว เมื่อสามเณรข้ามไปถึงฝั่งประเทศลาวแล้ว ท่านก็ได้ก้าวเท้าเดินมุ่งไปยังป่าเขาอันตั้งตระหง่านอยู่ ซึ่งดูเหมือนว่าจะอยู่ใกล้ๆ แต่เวลาเดินไปจริงๆกลับไกลมาก กว่าจะเดินไปถึงก็เป็นเวลาเย็นมากแล้วใกล้จะค่ำเต็มที สามเณรได้เดินผ่านหมู่บ้านเล็กๆ ซึ่งมีไม่กี่หลังคาเรือนซึ่งอยู่ใกล้ริมภูเขา หมู่บ้านนี้มีชื่อว่าบ้านแก้งกะอาก เมื่อชาวบ้านเห็นสามเณรเดินธุดงค์ผ่านมา ก็เลยเอ่ยปากนิมนต์ให้ท่านขึ้นไปพักจำวัดบนเรือน เพราะเกรงว่าหากสามเณรเข้าไปพักอยู่ในป่า อาจจะโดนช้างป่าเล่นงานเอาได้ ซึ่งช้างป่ามันมักลงมาจากเขามารบกวนชาวบ้านอยู่ทุกวัน ชาวบ้านบางคนได้ท้วงว่า พระกรรมฐานท่านจะไม่พักอยู่บนเรือนของใครหรอก บางคนก็บอกว่าไม่เป็นไรพักได้ อยู่ที่ดุลพินิจของพระท่าน ขณะนั้นสามเณรเมื่อได้ยินว่ามีช้างมารบกวนชาวบ้าน ก็เกิดความกลัวขึ้น ท่านได้หยุดพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งว่า บัดนี้เราเป็นลูกของพระศาสดา เราจะเชื่อในคำสอนของเสด็จพ่อในข้อที่ว่า อย่าลุอำนาจแก่ความกลัว อันมีประจำใจมาแล้วแต่วันเกิด ไม่มีใครเคยได้ดีเพราะเอาความกลัวนั้นนำหน้า จริงอยู่มนุษย์และสัตว์โลกล้วนมีความกลัวอยู่ประจำสันดาน แต่หากตัวเรามัวแต่กลัวอยู่เช่นนี้ หัวใจเราก็ไม่ต่างอะไรจากสัตว์โลกทั่วๆไป แล้วจะหาความประเสริฐได้จากไหน เมื่อนึกพิจารณาได้เช่นนี้ สามเณรจึงตัดสินใจที่จะพักปักกลดอยู่ในป่า เพื่อฝึกขันติบารมี ถึงจะกลัวขนาดไหนก็จะอดทนอดกลั้นต่อความกลัวอันนั้น ท่านจึงได้ปฏิเสธคำนิมนต์ของพวกชาวบ้าน และเดินหน้าหายลิบเข้าป่าไป เดินเข้าป่าไปเรื่อยๆจนถึงที่แห่งหนึ่ง เป็นทางช้างเดิน แต่ขณะนั้นสามเณรท่านไม่รู้เลยว่าที่ตรงนั้นเป็นทางของช้างมันเดิน เห็นแต่ว่าที่ตรงนั้นเตียนดี เหมาะแก่การเดินจงกรม ก็เลยตัดสินใจที่จะพักปักกลดอยู่ณที่ตรงนั้นเอง และที่ตรงนั้นก็บังเอิญมีต้นตะเคียนใหญ่ และก็ยังมีเครือหวายที่เป็นพุ่มห้อยล้อมต้นตะเคียนอย่างดกหนา จนกลายเป็นร่มเงาที่เหมาะแก่การพักปักกลดยิ่งนัก สามเณรได้ตัดสินใจขึงเชือกแขวนกลดกลางมุ้งทันทีอย่างไม่รอช้า เสร็จแล้วก็พักนั่งสมาธิภาวนาต่อไป เวลาล่วงเลยไปจนถึงราวๆตีสาม ขณะที่สามเณรกำลังพักผ่อนอยู่ จู่ๆท่านก็ได้ยินเสียงเหมือนกับมีตัวอะไรเดินมาชนเอาเชือกที่ท่านขึงกลดอยู่ จนเชือกขาด ทำให้กลดและมุ้งหล่นลงมา เมื่อท่านตะกุยตะกายเปิดมุ้งส่องดู ก็ตกใจแทบช็อก เพราะสิ่งที่สามเณรเจอนั้นก็คือช้างตัวขนาดใหญ่ ยืนจังก้าเทียมกลดอยู่ พร้อมกับพับหูดังพึบๆ ความตกใจกลัวถาโถมขึ้น จนสามเณรแทบหายใจไม่ออก รู้สึกแน่นหน้าอกมาก แต่สติก็ยังดีอยู่ไม่เตลิดเปิดเปิง ท่านพยายามคลานออกมาจากมุ้งกลด แล้วเข้าไปแอบอยู่ในพุ่มหวายที่ขึ้นรกห้อมล้อมต้นตะเคียนอยู่ณที่ตรงนั้น ไม่ช้าท่านก็เห็นช้างตัวนั้น มันเอางวงของมันเกี่ยวเอามุ้งและกลดขึ้นฟาดบนศีรษะของมันเอง แล้วก็จับเหวี่ยงลงมาพร้อมกับเอาเท้าขยี้ซ้ำ แล้วก็เกี่ยวขึ้นใหม่ และเหวี่ยงลงขยี้ซ้ำอีก มันทำแบบนั้นหลายครั้ง จนมุ้งและกลดหักเละไม่มีชิ้นดี หลังจากนั้นมันก็ยืนสำรวจนิ่งๆอยู่ครู่หนึ่ง แล้วมันก็หันไปทางต้นตะเคียน พร้อมกับยื่นงวง เกี่ยวดึงเอาเครือหวายนั้นกินเป็นอาหาร ฝ่ายสามเณรเล่าก็นั่งสั่นเทาซ่อนตัวอยู่ในพุ่มหวาย ใต้คางช้างนั่นแหละ จากนั้นไม่นานฝูงช้างตัวอื่นๆ ก็เดินตามกันมาอีกประมาณยี่สิบเอ็ดตัว มาทันช้างที่ยืนกินใบหวายอยู่ก่อนนั้นพอดี ต่างตัวต่างก็มายืนห้อมล้อมต้นตะเคียน ดึงเครือหวายลงมากินเป็นอาหารกันเสียยกใหญ่ สามเณรก็ยิ่งกลัวจนหายใจแทบไม่ออกแน่นหน้าอก ท่านนึกอธิษฐานขึ้นในขณะนั้นว่า ข้าพเจ้ามาคราวนี้เพื่อบำเพ็ญกิจของศาสนา ฉะนั้นขออันตรายทั้งหลาย จงพินาศชิบหายไปด้วยอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยด้วยเถิด พอสิ้นคำอธิษฐาน ก็เกิดอาการคันตามลำคอขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย และเกิดอาการแสบจมูกจนทนไม่ไหว ถึงขั้นจามและไอออกมาอย่างดังติดติดกัน ทำเอาฝูงช้างทั้งหลายที่กำลังรุมดึงกินเครือหวายอยู่นั้น แตกตื่นหนีไปตัวละทิศละทาง สามเณรเลยรอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ก็พอดีได้เวลาสว่าง สามเณรจึงออกมาดูบาตรและห่อผ้า เห็นกระเด็นกระดอนไปอยู่ในเหว ซึ่งช้างมันเหวี่ยงลงไป ท่านจึงค่อยๆไต่ลงไปที่ก้นเหว หยิบเอาบาตรและห่อผ้าขึ้นมา จากนั้นก็คลองผ้าสะพายบาตรเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน นายดีผู้เป็นผู้ใหญ่บ้านได้เดินมาถามสามเณรว่า คุณพักที่ไหนเมื่อคืนนี้ ช้างไม่รบกวนคุณหรือ สามเณรเอาแต่นิ่งไม่ตอบว่ากระไร ผู้ใหญ่บ้านแกก็บ่นว่าเป็นพระเป็นเณรภาษาอะไรถามแล้วก็ไม่ตอบ เมื่อผู้ใหญ่บ้านได้เดินตามสามเณรออกไปดูที่ที่สามเณรพักปักกรดอยู่ ก็เห็นร่องรอยของช้างมันขยี้กรดและมุ้งจนพังยับเยิน แกจึงถามสามเณรเป็นครั้งที่สองว่า เวลาช้างมันมาทำลายของของท่าน ใต้เท้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนล่ะ ช้างมันจึงไม่ทำร้ายตัวของใต้เท้าไปด้วย แม้สามเณรจะถูกผู้ใหญ่บ้านถามเช่นนั้น ท่านก็ไม่ตอบอะไรออกไปแม้แต่คำเดียว คงนิ่งและฉันข้าวไปด้วยอาการอันสำรวม พอฉันข้าวเสร็จแล้ว สามเณรก็สะพายบาตรเดินไต่ไปตามชายเขาไปเรื่อยๆ ประมาณสามกิโลกว่าๆ ก็พบกับบึงน้ำที่มีบัวหลวงขึ้นมากมาย แถมบริเวณใกล้ๆบึงน้ำนั้น ยังมีต้นไม้มากมายขึ้นตามริมบึง แต่ทว่าบึงนั้นกลับมีฝั่งชันและสูง มีท่าสำหรับลงไปได้ห้าแห่ง เป็นที่อาศัยสำหรับลงไปดื่มและอาบของบรรดาสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเสือ ช้าง หมี ลิง กระทิง เป็นต้น เมื่อสามเณรเห็นสถานที่สัปปายะรื่นรมเช่นนั้น ท่านจึงตัดสินใจที่จะพักอยู่บำเพ็ญภาวนา โดยอาศัยอยู่ใต้ร่มไทร ซึ่งอยู่ตรงชายเขาห่างจากบึงประมาณ สี่ร้อย เมตร พอตะวันเริ่มจะลับขอบฟ้า ประมาณห้าโมงเย็น ก็ปรากฏเสียงเสือร้องคำราม ดังมาจากหลังเขา ดังมาจากทิศทั้งสี่ ดังใกล้ริมบึงเข้ามาเรื่อยๆ ชะรอยเสือกำลังจะพากันมาลงกินน้ำที่ริมบึงนั่นเอง สามเณรได้ยินเสียงเสือร้องคำรามดังนั้นก็ตกใจ คิดอยู่ในใจว่า บัดนี้เราได้นำพาชีวิตของเรามาสู่อันตรายเสียแล้ว ด้วยหวังจะสร้างสมบารมี พลันก็เกิดขนพองสยองเกล้าขึ้นอย่างน่าพิศวงใจ คือปรากฏว่าขนทั้งตัวตั้งขึ้นตั้งลงอยู่อย่างนั้น เสียงเสือที่ร้องคำรามเล่าก็ร้องใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาทุกขณะทุกขณะ ปรากฏว่าเสือมาทั้งหมดหกตัว มาตัวละทิศละทาง ขณะนั้นสามเณรก็เกิดอาการกลัวสุดขีดจนแน่นหน้าอกจุกในลำคอ น้ำตาก็พลันไหลออกมาจากตาทั้งสองข้าง ท่านจึงรีบคว้าเอาจีวรในบาตรมาคลุมโปง นั่งขัดสมาธิ นึกอะไรก็ไม่ออก เพราะยังแน่นหน้าอกและจุกในลำคออยู่ น้ำตาก็ยังไหลไม่ยอมหยุด นี่แค่ได้ยินเสียงเสือในระยะไม่ไกลนะนี่ ถ้าเกิดเสือมายืนอยู่ต่อหน้าเลยจะเป็นยังไง คงขาดใจตายเป็นแน่ เวลาได้ล่วงเลยไปจนถึงประมาณห้าทุ่มเห็นจะได้ ก็ได้มีลิงตัวขนาดกลางๆตัวหนึ่ง ลงมาจากต้นไทร มาเที่ยวร้องโวกเวกอยู่รอบๆตัวของสามเณร เที่ยววนร้องโวกเวกอยู่อย่างนั้นตั้งสามรอบ แล้วลิงตัวนั้นก็นอนเล่นบนตักของสามเณร มันเอาศีรษะของมันหนุนเข่าขวาของสามเณร พร้อมกับส่งเสียงร้องโวกโวกอยู่อย่างนั้นเรื่อยไป สามเณรได้แต่นึกปลงในใจว่า คงจะเป็นเช่นนี้กระมัง ที่โบราณท่านบอกว่า ผีสมอยกินไส้กินพุง คนนอนค้างป่าเขากลางคืน พอนึกได้เช่นนั้นอาการแน่นหน้าอกก็ค่อยๆทุเลาลง พอให้นึกอะไรต่อไปได้บ้าง สามเณรจึงตั้งจิตอธิษฐานว่าสาธุสาธุสาธุ ข้าแต่เทพยดาทั้งหลาย พร้อมด้วยคุณแห่งพระรัตนตรัย หากว่าข้าพเจ้าเคยมีกรรมมีเวรกับสัตว์ตัวหนึ่งตัวใดแล้วไซร้ ขอสัตว์เหล่านั้นจงมาล้างผลาญทำลายชีวิตของข้าพเจ้าให้ขาดดิ้นไปตามยถากรรมด้วยเถิด แต่ถ้าหากข้าพเจ้ามิได้มีเวรมีกรรมกับสัตว์ตัวหนึ่งตัวใดแล้วไซร้ ขอให้ปฏิปทาแห่งการบำเพ็ญบารมีของข้าพเจ้าจงดำเนินต่อไป อย่าได้ข้องอย่าได้คา อย่าได้มีอันตรายใดๆมาขัดขวางปฏิปทาของข้าพเจ้าเลย พออธิษฐานจบลง ลิงตัวนั้นก็กระโดดออกจากตัวของสามเณรขึ้นบนต้นไทรทันที ทำให้สามเณรโล่งใจว่า เราคงจะไม่มีเวรมีกรรมต่อสัตว์ตัวใดๆแน่นอน เพราะพอสิ้นคำอธิษฐาน ลิงก็กระโดดหนีจากเราทันที จากนั้นสามเณรก็กำหนดบริกรรมพุทโธพุทโธ พร้อมกับลมหายใจเข้าออกอยู่ไม่ขาดระยะ แต่พอเวลาจวนจะสว่าง สามเณรก็ได้ยินเสียงเสือมันร้องคำรามขึ้นอีก ก็เกิดอาการแน่นหน้าอกอีก น้ำตาก็ไหลอาบแก้มอีก และแล้วเสียงไก่ก็ขันดังขึ้น บ่งบอกว่าเช้าแล้ว ขณะนั้นสามเณรอยู่ในอาการหูอื้อ จุกที่ลำคอ ลิ้นแข็ง แล้วหูก็ดับไม่รับรู้อะไรภายนอกเลย ระหว่างนั้นคล้ายๆกับนอนหลับแล้วไม่ฝัน แล้วก็รู้สึกตัวคล้ายกับนอนหลับแล้วฝันไป แต่ยังอยู่ในท่านั่งสมาธิ ปรากฏเห็นเป็นภาพหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ถือดอกบัวมาหนึ่งดอก มาถวายแล้วบอกกับสามเณรว่า ท่านจงอดทนไปเถิด ท่านจะเป็นผู้หมดเวรในชาตินี้ แล้วก็รู้สึกตัวกลับมาสู่สภาพปกติ ก็พอดีสว่าง สามเณรจึงห่มผ้าสะพายบาตรออกไปบิณฑบาตในหมู่บ้านเดิมอีก พอไปถึงหมู่บ้านก็พบกับผู้ใหญ่บ้านคนเดิม ผู้ใหญ่บ้านคนนั้นก็เดินมาหาสามเณร แล้วก็เป่าประกาศว่า ท่านองค์เมื่อวานนี้ท่านมาบิณฑบาต ใครมีศรัทธาก็จงใส่บาตรให้ท่าน ใครไม่มีศรัทธาก็แล้วไป ส่วนเรานั้นเข้าใจว่าท่านคงเป็นบ้ากระมัง เพราะถามแล้วไม่พูด มิฉะนั้นก็คงจะเป็นคนวิกลจริตที่สัญจรมาจากที่แห่งใดแห่งหนึ่งเป็นแน่ ตกลงว่าวันนั้นมีคนใส่บาตรให้สามเณรเพียงสองคนเท่านั้น ได้ข้าวประมาณเท่าสองฟองไข่เป็ด เมื่อสามเณรฉันเสร็จแล้ว ท่านก็เข้าที่ภาวนาไปตามที่เคยทำเป็นประจำทุกวัน พอค่ำลงเสือมันก็ส่งเสียงร้องคำรามขึ้นอีก สามเณรก็เกิดอาการแน่นหน้าอกอีก น้ำตาก็ไหลอยู่อย่างนั้นอีกตามเคย เป็นอยู่อย่างนี้สามคืนติดติดกัน ตอนกลางคืนแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยสักนิด นั่งอย่างไรก็นั่งอยู่อย่างนั้น หากจำเป็นต้องขยับตัวหรือเดินไปมาในเวลากลางคืน ก็นึกระแวงว่าเสือมันอาจจะมองเห็นได้ สามเณรก็จะเอาผ้าจีวรมาห่มคลุมศีรษะไว้ แล้วก็นั่งนิ่งอยู่ เพื่อว่าจะให้สัตว์ที่มองมานั้นเห็นเป็นตอไม้ มันจะได้ไม่ทำอันตราย ส่วนเวลากลางวันก็เดินจงกรมบ้าง นั่งสมาธิบ้าง นอนบ้างตามธรรมดา อยู่ต่อมาจนถึงวันที่สี่ ความคิดหนึ่งได้เกิดขึ้นแก่สามเณรว่า อยู่ที่นี่มีแต่ทุกข์ยากลำบาก เราควรจะกลับบ้านและสำนักวัดเดิมของเราดีกว่าไหม ขณะนั้นก็ปรากฏว่ามีตะขาบใหญ่ตัวหนึ่งวิ่งออกมาจากรูหิน วิ่งมาหยุดอยู่ตรงหน้าสามเณร แล้วตะขาบตัวนั้นมันก็กัดสะดือกินไส้ของตัวเอง จนตัวมันขาดเป็นท่อน แล้วมันก็ตายไปต่อหน้าต่อตา สามเณรเห็นดังนั้นก็ตกตะลึงกับพฤติกรรมที่แปลกๆของตะขาบ ท่านได้นั่งพิจารณาไตร่ตรองว่านี่มันอะไรกันหนอ ไม่ช้าก็มีเต่าใหญ่ตัวหนึ่ง คาบผลไม้ลูกโตๆ เดินดุมๆเข้ามาหาสามเณร พร้อมกับวางผลไม้นั้นจรดกับหัวเข่าของสามเณร เต่าตัวนั้นมันหยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วมันก็เดินจากไป สามเณรเห็นดังนั้นก็รู้สึกแปลกใจกับพฤติกรรมของเต่า ท่านจึงนั่งพิจารณาอาการของสัตว์ทั้งสองตัว จนได้คติธรรมสอนใจตัวเอง มิให้คิดฆ่าตัวเองด้วยการกลับบ้านกลับวัด ต้องอดทนต่อไป จะได้รับผลอย่างเต่า ที่แม้มันจะเชื่องช้า แต่มันก็สามารถเอาผลได้ สามเณรได้อดทนภาวนาอยู่ณที่ตรงนั้นเป็นเวลาสิบวันเต็มๆ แต่อาการแน่นหน้าอกเวลาได้ยินเสียงเสือร้อง ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะหายไป ท่านเกิดความคิดขึ้นใหม่ว่า เราทนต่อความกลัวมาเป็นเวลาสิบวันแล้วไม่เห็นหายสักที เป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ร่ำไป หากจะกลับบ้านก็กลัวเพื่อนบรรพชิตพร้อมทั้งอาจารย์จะดูถูกเอา ว่าไปไม่กี่วันก็กลับมาซะแล้วไม่เห็นได้ดิบได้ดีอะไรที่ไหนเลย เราจะอายขายหน้าและรำคาญหู คืนกลับไปสู่สำนักวัดเขาก็มีแต่จะดูถูกปฏิปทาของศาสนา ทั้งเราก็จะเป็นทุกข์ต่อไปเพราะจะรำคาญหู เขาจะเย้ยหยันว่าเราเป็นกรรมฐานก้อมตกลงถึงแม้เราจะอยู่ที่นี่ก็เป็นทุกข์จะกลับคืนสู่สำนักวัดก็เป็นทุกข์กลัวเขาจะไม่เชื่อถือในข้อประพฤติปฏิบัติของเราต่อไปอีก หาว่าเราเป็นคนไม่จริงไม่จังเป็นคนกลับกรอกเชื่อถือไม่ได้ เอาละเรานี้ไปให้เสือมันกัดตายเสียในวันนี้ดีกว่าดีกว่าจะทนทุกข์อยู่อย่างนี้ต่อไป ถ้าเรายังไม่ตายอยู่อย่างนี้ พรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้เราก็จะเป็นทุกข์เพราะความกลัวเสืออีก หากว่าเสือได้กัดเราตายในวันนี้ ความทุกข์ก็จะเป็นอันจบลงในวันนี้ เอาเถิดเป็นทุกข์เพราะเสือกัดไม่กี่ชั่วโมงแล้วก็ตายไป ดีกว่าเราจะทนทุกข์อยู่เช่นนี้ต่อไปหลายวัน เมื่อคิดได้ดังนี้แล้วสามเณรก็หยิบผ้าจีวรมาครองอย่างเรียบร้อย แล้วก็เดินตรงปรี่ไปยังท่าน้ำที่เสือมันลงมากินน้ำทุกวัน พอลงไปถึงริมน้ำแล้วสามเณรก็นั่งสมาธิ พิจารณาว่าเมื่อเสือมันมาถึงมันคงจะมากัดที่ต้นคอของเราประเดี๋ยวเดียวเราก็คงจะตายเท่านั้นไม่ต้องทนลำบากอีกหลายวัน จากนั้นสามเณรก็ตั้งจิตอธิษฐานในใจว่า สาธุ หากข้าพเจ้าตายลงในวันนี้ด้วยอำนาจแห่งคุณความดีทั้งหลายมีการรักษาศีลเป็นต้น จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าเข้าถึงสุคติมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าด้วยเถิด เมื่อสามเณรอธิษฐานเสร็จแล้วก็นั่งหลับตานิ่งอยู่ ไม่ช้าเสือก็มาถึง สามเณรท่านได้ยินเสียงเสือมันหายใจดังฮืดฮาดฮืดฮาดก็ลืมตาขึ้น เห็นเสือตัวใหญ่มากสีน้ำตาลเหลือง มองดูเท้าหน้าทั้งสองของมันมีขนาดเท่ากับต้นลำคอของท่าน พอเห็นดังนั้นก็เกิดอาการแน่นหน้าอกทันที น้ำตาก็ไหลอาบแก้มทันทีเช่นกัน สามเณรได้หมอบตัวลงคอยท่าให้เสือมันมากัดที่ลำคอดังที่ตั้งใจไว้ แต่เสือตัวนั้นก็ไม่ยอมเดินมากัดสักที มันส่งเสียงครางฮือฮือแล้วก็ตะกุยดินมาใส่จนเศษดินกระเด็นมาถูกศีรษะของสามเณรสามก้อน แล้วเสือตัวนั้นมันก็กระโดดขึ้นไปบนฝั่งของบึง แล้วก็ร้องคำรามเสียงดังลั่นพร้อมกับถอยห่างออกไป สามเณรเงยหน้าเห็นดังนั้นก็รีบลุกขึ้นเดินขึ้นไปบนฝั่งบึงเดินตามเสือตัวนั้นไป ห่างจากเสือประมาณสิบวาเห็นจะได้พอเสือมองเห็นสามเณรเดินตามมามันก็ทำท่าตะครุบ สามเณรก็เดินตรงปรีเข้าไปหาเสืออีก ยังอีกประมาณสองก้าวจะถึงตัวเสืออยู่แล้ว เสือตัวนั้นมันก็กระโดดหนีไปตามชายเขาแล้วก็วิ่งหายลิบเข้าไปในป่า เมื่อสามเณรเห็นดังนั้น ท่านจึงเดินไปพิจารณาไปพลางว่า ขึ้นชื่อว่ามนุษย์คือสัตว์วิเศษ แปลว่าพวกใจสูง พร้อมด้วยบุญญาภิสังขาร จึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ตกลงว่าใครทั้งหมดในโลกนี้ จะอยู่ได้ทนเพราะความกลัวตายก็หาไม่ได้ หรือว่านึกอยากจะตายแล้วก็ตายลงทันทีก็หาไม่ได้ ข้อนี้บ่งบอกว่าชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ คงตั้งอยู่ได้หรือว่าตายลงก็ดี ต้องเป็นไปตามยถากรรมของสัตว์ตามที่ให้ผลเท่านั้น สามเณรได้เดินไปนั่งที่ก้อนหินที่ใต้ร่มไทร ท่านได้พิจารณาต่อไปอีกว่า เช่นเราเวลานี้คิดอยากจะตาย ทั้งทั้งที่พยายามเดินไปให้เสือกัดกินแท้ๆ กรรมก็ยังรักษาเราไว้ไม่ให้ความตายมาถึง จึงยังไม่ตาย ดังเช่นคนอื่นๆที่แม้แต่อยู่ในบ้านในเรือน มีพี่น้องญาติวงศารักษาไว้ไม่อยากให้ตาย แต่สุดท้ายเขาก็ต้องตายอยู่ดี ข้อนี้แสดงให้เห็นว่า ความเป็นอยู่ก็ดี หรือว่าความตายก็ดี มิได้อยู่ในความปกครองหรือว่าต้องการของใครๆ ไม่มีใครเป็นใหญ่ในความเป็นอยู่และความตาย ความเป็นอยู่หรือว่าความตายนั้นเป็นเรื่องของกรรมจะให้ผลเป็นส่วนพิเศษ นอกจากความปกครองของใจต่างหาก มิใช่ว่าใจนี้ปกครองชีวิตได้โดยเด็ดขาด เช่นใจยังไม่อยากตายเลย แต่พอเจ็บป่วยขึ้นมา เจ้าใจต้องนึกหายามาใส่เพื่อให้หายป่วย แต่ผลสุดท้ายก็ตายอยู่ดี เช่นใจของเราเวลานี้นึกอยากจะตาย ก็ไม่เห็นมันตาย ข้อนี้อย่าเลยเจ้าใจเอ๋ย ชีวิตความเป็นอยู่หรือว่าจะตายลงเมื่อไรนั้น มิได้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าเสียแล้ว ฉะนั้นควรแล้วหรือที่เจ้าจะมานึกกลัวตาย หรือว่าอยากตายให้เป็นทุกข์เปล่าๆ ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว ความเป็นอยู่หรือว่าความตายนั้นมันมีตัวกรรมเป็นเจ้าของทำหน้าที่นั้นต่างหาก เจ้าจะไปหวงแหนช่วยเขาให้เขาทำให้ดีขึ้นกว่านี้ก็เปล่า หรือว่านึกจะทำลายของของเขาจนนำไปสู่การยอมให้เสือกัด แต่เสือก็ไม่กัด ก็เพราะว่าเจ้าของเขารักษาไว้อยู่ เมื่อสามเณรพิจารณาได้ความเช่นนี้ ทำให้ความรู้สึกกลัวเสือ ซึ่งขังอยู่ในใจของท่านนั้น เริ่มจางหายไป พอเวลาล่วงไปจนถึงหนึ่งทุ่ม ท่านก็รู้สึกง่วงนอนมาก ก็เลยล้มตัวลงนอนหงายทับลงที่ลานหินนั้น มองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืน เห็นดวงดาวสุกสกาวงดงาม ก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายสบายใจขึ้นกว่าเดิมมาก ขณะนั้นเสือก็ได้ร้องคำรามขึ้นอยู่ใกล้ๆ สามเณรไม่ได้มีอาการกลัวหรือว่าแน่นหน้าอกเหมือนเดิมอีกแล้ว ท่านนึกในใจว่า บัดนี้ข้าพเจ้ารู้ดีแล้วว่า ชีวิตนี้ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ กรรมต่างหากที่เป็นกรรมสิทธิ์ เจ้ากรรมเอ๋ย บัดนี้เสือมาใกล้ๆแล้ว เจ้าเห็นสมควรเช่นไร เจ้าก็จงจัดการไปตามเรื่องราวของเจ้าเถิด นึกแล้วก็นอนหลับไป แล้วก็ฝันว่าได้มีช้างเผือกตัวหนึ่งมาจับยกตัวของท่านขึ้นนั่งบนคอของมัน แล้วก็พาท่านเดินขึ้นไปบนหลังเขา ไปพักอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ที่เงียบสงบ ไม่ช้าท่านก็ตื่นขึ้น พอตื่นขึ้นสามเณรก็นึกพยากรณ์ความฝันของตัวเองว่า ฝันเช่นนี้บ่งบอกให้รู้ว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ปฏิปทาของเราจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วท่านก็พิจารณาต่อไปอีกว่า แต่ก่อนเรามีความกลัวมาปิดกั้นสันดานจนนึกอะไรไม่ออก มาบัดนี้ความกลัวอันนั้นได้ถึงความพ่ายแพ้ไปแล้ว บัดนี้เราควรจะบำเพ็ญธรรมบทไหนดีหนอ เมื่อพิจารณาไปมากๆ ก็ระลึกนึกขึ้นได้ว่า สติปัฏฐานทั้งสี่ เป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงรับรองว่า เป็นธรรมอันบุคคลหากเจริญให้มากแล้ว ก็จะได้บรรลุธรรมาภิสมัย ภายในเจ็ดปีบ้าง เจ็ดเดือนบ้าง เจ็ดวันบ้าง เมื่อระลึกนึกได้เช่นนี้ สามเณรท่านก็พยายามพิจารณาให้เกิดความเข้าใจในสติปัฏฐานทั้งสี่ พิจารณาไปพิจารณาไป ก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนทางใจ จนกระทั่งได้เวลาบิณฑบาตตอนเช้า ท่านก็ห่มผ้าสะพายบาตรออกไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน พอเดินเข้าไปในหมู่บ้าน ก็ไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านคนเดิม ผู้ใหญ่บ้านคนนั้นแกเดินมาบอกว่า คนเช่นคุณนี้ไม่รู้ว่าเป็นคนบ้า หรือเป็นคนที่มาด้วยเล่ห์หนกลใดไม่รู้ แต่จะอยู่อาศัยหมู่บ้านนี้ไปนานๆไม่ได้ จงหลีกไปที่อื่นเสียเถิด พอสามเณรกลับจากบิณฑบาตและฉันเสร็จแล้ว ท่านก็ตระเตรียมเครื่องบริขาร แล้วก็สะพายบาตรหลีกออกไปจากที่ตรงนั้นในวันนั้นนั่นเอง สามเณรได้เดินข้ามเขาไปสองลูก ก็ไปถึงดงดงหนึ่ง ชื่อว่าดงตะเบิงนาง ก็พอดีตอนเที่ยงรู้สึกกระหายน้ำ สามเณรก็เลยแวะลงไปในคลองกลางดง เพื่อฉันน้ำ พอลงไปถึงตรงท่าน้ำริมคลอง ก็มองเห็นเสือกำลังกัดกินผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งคาดว่าน่าจะเสียชีวิตแล้ว มันกำลังกัดกินต้นขาดึงกินเนื้ออยู่ สามเณรก็เลยยืนพิจารณาว่า เจ้ากรรมเอ๋ย กรรมเช่นนี้เจ้าเคยทำหรือไม่ หากเจ้าเคยทำก็ขอให้เจ้ากรรมของเจ้าจงจัดการไปตามกรรมเถิด แต่ถ้าหากไม่เคยทำมา ก็ขอให้ปฏิปทาของข้าพเจ้าจงเป็นไปในศาสนา อย่าได้มีอันตรายอะไรมาขัดข้องขัดขวางเลย พอพิจารณาเสร็จสามเณรก็นั่งลงฉันน้ำ ส่วนเสือตัวนั้นก็กระโดดผละออกมาจากคนที่ตายอยู่นั้น ข้ามศีรษะของสามเณรขึ้นไป ยืนอยู่บนฝั่งคลองที่สูงสูง สามเณรเมื่อฉันน้ำเสร็จก็เดินขึ้นฝั่งคลองตามเสือไป พอเสือตัวนั้นมันมองเห็น มันก็วิ่งออกนำหน้าไปก่อนประมาณหกร้อยเมตร สามเณรก็เดินตามเสือนั้นไป ไม่ช้าก็พบเสือตัวนั้นหมอบอยู่ มันทำท่าจะตะครุบ สามเณรก็พิจารณาในใจว่า หากเราทั้งสองเคยมีกรรมต่อกันมาแล้วอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จงตะครุบเถิดเจ้าเสือเอ๋ย แต่ถ้าหากเราทั้งสองไม่เคยมีกรรมต่อกันมา ก็จงอย่าได้เบียดเบียนกันเลย พอพิจารณาในใจเสร็จ สามเณรก็เดินตรงรี่เข้าไปหาเสือ ห่างจากตัวเสือประมาณห้าศอก เสือตัวนั้นก็กระโดดวิ่งเข้าป่าหายเงียบไปเลย ก็เป็นอันว่าสามเณรได้รอดพ้นจากช้างและเสือมาได้ด้วยประการฉนี้ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆผู้รับชมรับฟังทุกท่าน เห็นความเด็ดเดี่ยวของสามเณรน้อยๆ ผู้จาริกธุดงค์เดี่ยวหรือยัง แอดมินว่ายากนักที่จะมีใครทำได้อย่างสามเณร อายุอานามก็ยังเด็กอยู่ แต่ท่านกลับมีหัวใจที่โตมาก ท่านไม่จำเป็นต้องพึ่งเครื่องรางของขลังใดๆเลย ขอแค่มีพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้ง มีศีลเป็นเกราะกำบัง มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องกรรมและผลของกรรม มีหัวใจที่เด็ดเดี่ยวที่พร้อมจะเดินตามรอยคำสอนแห่งองค์พระศาสดา เพียงเท่านี้ก็สามารถดำเนินปฏิปทาอันงดงามในพระศาสนาได้แล้ว ดังเช่นเรื่องราวของสามเณรที่เล่าจบมา ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป หวังว่าเรื่องเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้รับฟังไม่มากก็น้อย ท้ายสุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ จะคิดจะนึกจะปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้ความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ และขอให้ผู้ฟังทุกๆท่านจงได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากัน วันนี้ขอลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ